สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน <laughs> สวัสดีทุกกำลังใจนะ เห็นไหมครับ ชีวิตกรรมติดจรวดครับ กรรมติดจรวดไงครับ พี่น้องเอฟซี ชีวิตเจริญไหมครับ มีแต่ตกต่ำแย่ลงแย่ลง ชาวบ้านเขาแอนตี้หมดแล้วครับ จะไปอยู่ได้ยังไงครับ อยู่บ้านจะติดไหมครับ จะคุยกับใครได้ แม้กระทั่งครับ อะไรครับ อีสางเกี่ยวในนิทานเรื่องนี้ ยังขอบายบายครับ ขอถอยแล้ว ไม่ยุ่งครับ ไม่เกี่ยวแล้ว จะไปยุ่งได้ยังไงครับ ไปอยู่ด้วยก็บรรลัยสิครับ พี่น้องเอฟซี เห็นไหมครับ ไปคบค้าสมาคมกันไหมครับ แม้กับอีตีนุ่งหมู อีฝากไปด้วยกันไหม ไม่ไปแล้ว ก็เลยไปคบกับอีส้นตีนนี่ครับ ไปคบกับอีส้นตีนนี่ อีข้างๆ เบ่งยางนี้ บรรลัยล่ะครับ พี่น้อง ชีวิตจะหาไม่ล่ะครับทีนี้ ไปหาเรื่องเขาไปทั่วครับตอนนี้ แล้วนะครับ อีนี่จะวิบัติ อีนี่จะชิบหาย ความบรรลัยก็จะมาหาอีนี่ครับ ยังไม่รู้ตัวอยู่ครับ <coughs> ชาวบ้านเขาพูดแล้วนะ เขาจะบอกเลยว่าที่ดินนั้นได้มาอย่างไง นั่นไง ที่ดินมึงได้มาอย่างไง มึงจะไปโกหกยังไงก็ไม่ได้ ทีนี้เขาจะรวมตัวกันแล้ว เขาจะพูดว่ามึงซื้อมา และมึงไปทำอะไรบ้างอะไรบ้าง ในนิทานบันเทิงครับทีนี้ กูได้ยินเขาว่ามาจังสั้นเด้อบัดนี้ นะ แต่นะครับ ชาวบ้านเขาเคยไปอยู่กับมึง เขาก็รู้แล้ว เขาก็พูดกับกูว่า เขาเสียใจ เขาเสียความรู้สึก ไม่น่าที่จะไปช่วยมันอย่างนั้นอย่างนี้เลย เห็นไหม ตอนนี้พวกกูก็ไม่มีอะไรกันแล้ว เขารู้ เขาก็คุยกับกู เขาคุยกับกู คุยกับกู เขาคุยกับกูก่อน เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกู เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคุยกับกู กูก็ไม่ได้มีอะไรกับเขา แต่กูก็รู้ว่า เอ้า อันนั้นมันคือความเข้าใจของเขา แต่เขาก็รู้ว่าสันดานมึงเป็นยังไงทีนี้ มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอ ไม่รอด แล้วมึงสร้างเรื่องสร้างปัญหาปุ๊บ เมื่อได้เขาเขียนคลิปปุ๊บ อีนี่จะไปร้องเรียนเขา แล้วคิดว่ามึงจะรอดเหรอ เขาพร้อมที่จะเป็นพยานว่ามึงไปทำอะไรบ้าง มึงซื้อที่ตรงไหนตรงไหนบ้าง ที่ป่าช้าอีกบัดนี้ ป่าช้าก็ซื้อเด้อค่ะเด้อ บัดนี้ป่าช้าก็ซื้อเด้อ บ่เว้นเลยค่ะ เอาแล้วครับทีนี้ ที่ป่าช้าอีกครับ บ่เว้นเลยค่ะ อันนั้นก็ของสันค่ะ ป่าช้าก็เอาค่ะ เอา ผีป่าช้ามึงก็ยังบ่เว้นไปซื้ออีกติ โอ้ย ตายแล้วมึง มึงก็กระดัดกระดอเลยเนาะ ฮะ ผีป่าช้าก็ซื้ออีก ตาย แหม ผีป่าช้ายังไม่เว้นเลยครับ <laughs> อันใดเป็นโศกเป็นเหวซื้อหมดค่ะ ใครจะขายที่ดินมาบอกอีสันเลยค่ะ มาบอกอีสันเลยค่ะ ฉันเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งในย่านนี้ ใครมีปัญหาเรื่องเงิน มาปรึกษาอีสันด่วน <laughs> นะครับ ชาวบ้านก็มาขอความเห็นอกเห็นใจนะครับ เอาที่ดินนะครับ มาจำนองจำนำให้กับนางหยกเน่านะครับ ที่เป็นเศรษฐี <laughs> ในย่านนี้ นะครับนะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC ผีป่าช้าก็บ่เว้นเลยครับ มันสิจักแปลงครับ บัดนี้ เอา มึงเอา บัดนี้บันเทิงแล้วครับ ทีนี้ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีครับ ไปเล่นกับใครครับ ไปเล่นชาวบ้านครับ ไปเล่น อันเล่นอะไรครับ พลังมวลชน มึงก็อยู่กับชาวบ้านอยู่ <coughs> อะไรนะ ไม่ใช่ที่ที่เดียวบัดนี้ คอกบงคอกแบ้อีกในนิทานเรื่องนี้ ไปซื้อกันอีกทีนี้ เอา มึงเอาละ บันเทิงแล้วครับทีนี้ ซิมหายละมึง นะ ซิมหายละครับ พี่น้อง FC แล้วชาวบ้านเขาเอือมระอา เขาเบื่อ สร้างอะไรครับ สร้างแต่ความเดือดร้อน บ่คิดว่าสิสร้างสา สร้างวัด สร้างวา สร้างสาธารณประโยชน์ไม่มี กอบโกยเข้าตัวเองทั้งนั้น สิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่มีค่ะ ไม่มี สร้างแต่ความวุ่นวาย สร้างแต่ความเดือดร้อนให้กับชุมชน มึงยังไม่พอใจอีกหรือ คนที่โดน คนที่โดนในเรื่องที่ตุ๊กตาหายมันหลายคน เพราะอะไรครับ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรครับ งมเข็มในมหาสมุทรครับ โดนอย่างนั้นโดนอย่างนี้ไงครับ โอ้ เดือดร้อน จะทำอะไรก็ลำบากครับ จะไปหาอยู่หากินก็ลำบากไงครับทีนี้ มึงยังไม่พอใจอีก ยังมาสร้างเรื่องให้อีนี่เขาไปสร้างเรื่องสร้างราวอีก เล่นเอา พลังหมู่บ้าน ตอนนี้ก็อยู่บ้านไม่ติดแล้วครับ จะไปอยู่ได้ยังไงครับ มันอยู่ไม่ได้ เขาก็จะพูดแหละครับทีนี้ เขาก็จะพร้อมเป็นพยานให้ด้วยนี่ มึงคิดดูดีๆ ถ้าอีขี้คันคากเบ่งยางตัวนี้ไม่หยุด มึงอีนี่ซวยเลย แล้วเขาจะออกมาพูดเลยทีนี้ ว่าที่มึงไปซื้อกับใครบ้าง บันเทิง <laughs> บันเทิง กูบอกไว้เลยนะ กูบอกไว้เลยนะ อีนี่จะชิบหายครับทีนี้ <coughs> นี่แหละครับ ผลของกรรมของเวร เรื่องของความชิบหายยกให้อีนี่นะครับ แล้วจะไปต่อสู้เรื่องอะไรครับทีนี้ ไปต่อสู้กับป่าไม้นี่นะ ไปต่อสู้กับรัฐนี่นะ โอ้ย เอาโคตรพ่อโคตรแม่ทนายไปเลย กูท้าเลย มึงไปต่อสู้กับแผ่นดินนี่นะ เอาโคตรพ่อโคตรแม่ทนายมาเลย กูบอกเลย กูบอกเลย ค่าปรับมันเท่าไหร่ ทั้งจำทั้งปรับ แค่นี้ก็อะไรครับ ตัวเข้าทั่งขี้ดินแล้วครับ <laughs> เข้าทั่งขี้ดินแล้ว พี่น้องเอ้ย เอฟซี <laughs> กูตีสวัสดีครับ <coughs> พูดแค่นี้ก็โอ้ย ลอยกระดูกกระเดี่ยวแล้วครับ <laughs> ลอยกระดูกกระเดี่ยวแล้วครับวันนี้ กรรมเวรไง สร้างกรรมสร้างเวรเข้าไปมึง แต่ตอนนี้บ่ออกตัวเด้อค่ะเด้อ บ่เว้าหยังค่ะ ขายอย่างเดียวค่ะ บ่ขายตัวหีค่ะ มีผู้ซื้อก็ขาย <laughs> แต่ว่ามีผู้ซื้อมันแหล่โพด <laughs> มันดำ <laughs> เขามักแบบจั๊วะนะ เขาบ่เอาหยวกเน่า เขาบ่ได้หยวก เขาเอาหยวกแบบตัดใหม่นะ หยวกค้างคืนบ่เอาเด้อ หยวกมันขาว หยวกมันก็ขาวอยู่ แต่ว่าค้างคืนน่ะมันดำ มันแหล่ ตัดใหม่ๆ นี่ โอ้ย <coughs> จั่งเขาบอกว่าขาวปานหยวกเนาะ นะ <laughs> นั่นบ่มีผู้ซื้อ ปัญหามันน่ะสำคัญนั่นน่ะ นะครับ <laughs> เบิ่งนอเปิดบ้าน โอ้ย เพิ่นแล่นพี่น้องเอฟซี ขาวกว่าใครเนี่ย <laughs> โอ้ย ตาย ตาย ตายนะครับ แบบนี้ก็มีนะ <laughs> นะ